เมื่อพูดถึงหมาและสุนัข อาการเป็นสุนัขเป็นอย่างของสุนัขเป็นอย่างนั้น ตอนที่ไปป่วยที่ชิคาโกก็มีความรู้สึก ว่าอาการที่เป็นอย่างนี้เหมือนสุนัขจริงๆทั้งที่มีแรงอยู่ เป็นปุ๊บปั๊บก็ล้มฉับพลัน ก็คิดในใจก่อนที่จะหลับ ว่าอาการอย่างนี้อาจจะมาเชื้อของสุนัขที่เป็นไข้ก็ได้ จึงหมอวันตีเคยเตือนไว้กับจำปี เพราะว่าไอ้ไวรัสที่มันเป็นสุนัขอาจจะระบาดมาติดหลวงพ่อได้คนสุนัขไปอยู่ข้างนอก แต่อย่างนั้นยังไงก็ทำไม่ได้เพราะไปอยู่ที่ไหนสุนัขมันก็ล้อม แต่วันไหนแกไม่เห็นรู้สึกว่าแกไม่สบายใจ วันไหนไปเลี้ยงอาหารถ้าไม่ไปด้วยแกก็เหงา ก็รวมความว่าสุนัขกับมันโลก ยังไงไงก็แยกกันไม่ได้ และก่อนจะหลับก็คิดว่าก่อนจะภาวนาจะหลับคิดว่าไอ้เชื้อแห่งสุนัขที่สุนัขมันป่วยไวรัส ไอ้คำว่าไวรัสนี่เขาแปลภาษาไทยไปยังไงก็ไม่ทราบ เขารัดก็รัดกับเขาด้วย คำว่าไวรัส เขาไม่ได้แปลไว้ที่ไหนก็รัดที่ไหนก็รัด อาตมาจะวินิจฉัยศัพท์ก็ต้องถือว่า มันรัดไวๆ นั่นหมายความว่ารัดปับก็ล้มปุบ ขยับตัวไม่ได้ รัดจะแน่นแล้วก็ไม่ยอมปล่อย คราวนี้อาจจะเป็นเพราะไวรัสประเภทนั้น เมื่อจิตตวัดถึงไวรัสก่อนจิตก็เคลิ้มลง ภาวนาก็เคลิ้มลงก็หมดความรู้สึกก็น่าจะเป็นหลับ หลับหรือไม่หลับก็ช่างฝันแล้ว ขณะที่หลับลงไปก็มีความรู้สึกว่าเห็นพระท่านมา พระท่านมาอยู่ข้างหน้า ท่านก็ถามว่าสงสัยในอาการโรคใช่ไหม ก็กลับเรียนได้บอกว่าใช่ฝันนะญาติโยมทั้งหลาย อย่าลืมว่านี่เรื่องฝัน แต่ก็บอกว่าเธอสงสัยเรื่องไวรัสใช่ไหมก็ตอบท่านว่าใช่ ถ้าบอกคำว่าไวรัสหรือเชื้อโรคประเภทนี้มันมาทางอากาศ และก็โรคที่เธอเป็นนี่ก็เป็นความจริง มันก็เป็นเชื้อที่มาจับกับสุนัขหรือจับกับหมาทำให้หมาป่วย แต่ว่าไม่ใช่หมาส่งโรคให้แก่เธอ การที่จะป่วยไข้ได้เจ็บก็ต้องเป็นเรื่องกฎของกรรม มาจากเศษของปาณาติบาต ฉะนั้นโรคชนิดนี้มาเกิดขึ้นไม่ควรจะโทษสุนัข เธอจะมีสุนัขอยู่ใกล้หรือไม่มีสุนัขอยู่ใกล้เธอก็ต้องป่วย เจ้าโรคประเภทนี้ไม่จะออกมาจากสุนัขไม่ได้เกิดจากสุนัขมันอยู่ในอากาศ ท่านก็ชี้ให้ดูในบริเวณกุฏิ ในอากาศแหงนหน้าขึ้นไปใกล้เพดานไวรัสเต็มหมด มันเต็มขนาดที่เรียกว่า ยัดกันแน่นเอียด หาช่องว่างไม่ได้ ดูภาพไวรัสแต่บอกภาพของไวรัสมันมีรูปร่างลักษณะแตกต่างกันเยอะ มีและดูหลายพวก ไม่เหมือนกัน จำได้ 3-4 พวกก็พวกหนึ่งตัวยาวๆคล้ายไส้เดือนแต่ไม่ยาวมาก ยาวนิดหน่อยลักษณะการยาวกลม ลักษณะที่สองลักษณะกลมกลมบ่อง กลมเหมือนกระสุน ลักษณะที่สาม เป็นตัวเหลี่ยม แต่ก็ไม่ใช่สี่เหลี่ยม มันเป็นเหลี่ยมเหมือนข้าวหลามตัดแบนๆเหมือนข้าวหลามตัดเป็นเสี้ยวแบบนั้น ลักษณะที่สี่เท่าที่จำได้ หัวโตๆแล้วก็เรียวไปนิดหน่อยไม่ยาว จากตอนกลางก็ไปเป็นเกลียว แต่บอกว่าลักษณะที่เธอเป็นคราวนี้อาการของไข้จากไวรัสตัวเกลียว แต่ว่าไอ้ไวรัสตัวเกลียวนั้นมันร้ายแรงมาก ก็ถามได้ว่าถ้าไวรัสมีลักษณะอย่างนี้ การสูดเข้าไปทางลมหายใจหลอดคอก็ดี ทางปากก็ดีทางจมูกก็ดี เข้าไปแล้วมันจะทำอะไรก็เหมือนกับละอองฝนที่ไปปะจุดใดจุดหนึ่ง ท่านบอกก็ไม่ใช่อย่างนั้น วันนี้เข้าไปเกาะกินเม็ดเลือดแล้วตามส่วนต่างๆของร่างกายทำให้ประสาททรุดโทรมเล่นประสาท ประสาทจะหมดกำลัง และการเข้าไปมันมากก็ขอดูการเข้าไปมันอยู่ที่ไหนบ้าง มันอยู่มากมายเหลือเกิน ก็ถามว่าไอ้แค่เข้าไปแตะอย่างนี้จะมีโทษยังไงมันไม่มีกำลัง แต่บอกว่าเท่าที่เห็นนี่มันเป็นเพียงเปลือกนอกของมันเท่านั้น จริงๆแล้วเฉพาะไวรัสที่มันกินเธอมันเข้าไปทำลายเธอเวลานี้รูปร่างลักษณะเป็นอย่างนี้ ก็เห็นเป็นตัวมีหัวเหมือนกับห่อ และมีขายาวมีก้ามแล้วมีเขี้ยวหางแล้วก็หางยาวๆหน่อยๆท่าทางเป็นสัตว์ที่มีความดุร้ายมาก ถ้าบอกลักษณะจริงๆของมันเป็นอย่างนี้ ได้ถามได้ว่าการทำลายและป้องกันจะทำยังไง แต่ว่าวิธีป้องกันก็ดีทำลายก็ดีวิธีของโบราณน่ะดีที่สุด แล้วกราบเรียนถามได้ว่าวิธีโบราณเขาทำยังไง ท่านก็บอกว่าคนที่มีความยากจน เขามีความยากจนแล้วก็อยู่ไกล ไม่ใช่ไกลความเจริญ ไกลแบงก์ ไกลเงินเหรียญ ไกลธนบัตร เขาอยู่ไกลธนบัตรไกลเงินเหรียญที่บ้านหาธนบัตรไม่ได้ หาเงินใช้ไม่ได้ก็แล้วกัน เมื่อหาเงินใช้ไม่ได้ทำยังไง เวลาจะนอนมุ้งก็มีกลางยุงก็กินลูกกินตัว เจ้าสุนัขที่เลี้ยงไว้มันช่วยเป็นยามรักษาบ้านมันก็ไม่มีมุ้งจะนอนเจ้าของก็สงสาร เจ้าวัวและควายเป็นพาหนะที่เลี้ยงชีพมันเลี้ยงคนวัวและควายเนี่ย มันจะมีชีวิตอยู่เพื่อการเลี้ยงคนจริงๆมันก็ไม่มีมุ้ง มันหนาว หามุ้งไม่ได้เจ้าของทำยังไงตัวเองก็ลำบาก ยุงกัด สุนัขก็ยุงกัด เจ้าวัวและควายเป็นพาหนะใหญ่ก็ยุงกัด ในที่สุดก็ต้องสุมไฟให้เป็นควัน ไฟที่เป็นควันลงเข้ามาในบ้านลงเข้ามาในคอกควายไล่ยุง ควันหนาจริงๆยุงทนไม่ไหวทนก็หนีไป อาการอย่างนี้ท่านบอกว่าคนที่เขามีความร่ำรวย <coughs> ที่เขาบอกเขาถึงความเจริญแล้วเขาบอกมันเป็นภัยควันอาจจะเป็นเหตุให้เกิดโรคทางปอดเป็นวัณโรคเป็นต้นได้และมะเร็งได้ ท่านบอกว่าแต่คุณค่าของควันมีประโยชน์ใหญ่มาก นั่นคือทั้งป้องกันและทำลายแบคทีเรีย ก็นึกในใจว่ามันเป็นความจริงยังไง ท่านบอกควันเข้าไปถึงไหนทางไหนได้ควันหนาแบคทีเรียที่นั่นตายหมด อยู่ในช่วงนั้นตายหมดถ้าลอยเข้ามาใหม่ก็ตายอีกมันควันมันจะดึงดูดแบคทีเรียที่อยู่ในวงใกล้ไม่ไกลนักเข้ามาเผาผลาญล้มตายหมด แต่ว่าถ้าไฟถ้าเป็นเปลว ไฟถ้าเป็นเปลวนี้จะเป็นช่องว่างทำลายแบคทีเรียได้ดีมาก ท่านก็บอกว่าอย่าไฟไปจุดบ้านนะ เพียงแค่สุมไฟให้เป็นเปลว เป็นเปลวแบคทีเรียจะลงมาตายมากแล้วดึงแบคทีเรียใกล้ๆอากาศจะเกิดการช่องว่าง หรือว่าอากาศว่างไม่หนาแน่นไปด้วยตัวแบคทีเรียที่ยัดเยียดกัน ความว่างเกิดขึ้นอากาศก็มีการเคลื่อนไหวนั่นคือลม พอลมมาแล้วก็ดึงเอาแบคทีเรียต่างๆที่ไหลอยู่ไม่ไกลเกินไปนักลงในกองไฟ แบคทีเรียก็ตายหมด แต่ยังหมดโลกหมดไม่ได้หมดในช่วงนั้น ต่อมาเมื่อเปลวไฟหมดเจ้าของก็ เอาของเปียกๆชุ่มๆมาโปะทับเข้า ฟันก็เกิดตอนนี้ก็ทำลายแบคทีเรียอีกตอนหนึ่ง รวมความว่าท่านบอกวิธีของโบราณแค่ก็อยู่ไกล ไม่ใช่ไกลความเจริญแต่ไกลแบงก์ไกลธนบัตรไกลเงินไกลทองเพราะมีความยากจน เขาไม่มีความรู้ในการทำลายแบคทีเรีย ไม่รู้จักคำว่าแบคทีเรียคืออะไรแต่ความจริงไม่ใช่แต่โบราณนะ อาตมาเองก็โบราณ70 ปีเศษไม่ไกลนัก ก็ยังไม่รู้จักแบคทีเรียเลย รูปร่างจริงๆเป็นยังไงเพิ่งเห็นตอนพระท่านในฝัน ฝันพระท่านชี้ให้เขาเห็นมันเต็มไปหมด และในสุดก็เมื่อทราบวิธีป้องกันและทำลาย ตามความรู้สึกในความฝันในคราวนั้นท่านบอกว่าเวลานี้หมอมาแล้ว เตรียมเครื่องสวนปัสสาวะมันด้วยมากับพยาบาล เธอตื่นสักทีลืมตาได้หมอมา พระก็หายไปสะดุ้งตัวตื่น ก็มองเห็นว่าอ๋อ หมอมาพอดีหมอกำลังกราบ ก็จึงลุกขึ้นมาคุยกับหมอแต่ความจริงบอกหมอว่าจะสวนปัสสาวะ แต่ว่าตอนนี้เรื่องปัสสาวะมันหมดไป ก็ไม่มีการที่ต้องสวนกันอีก แล้วก็ลืมบอกหมอก็คุยกับหมอ อาการที่คุยคุณหมอวุฒิชัยนี่เธอคุยเก่งเป็นคนน่ารัก ชื่อวุฒิชัย และก็วงสันกร แต่คนนี้คุยเก่งมีท่าทางสุภาพเรียบร้อยจริยาดีเข้าถึงคนดีมาก ถ้าพูดภาษาชาวบ้านเรียกประชาสัมพันธ์ดีและสังคมดี คนนี้ขอสรรเสริญ ว่าคนนี้ไปอยู่ที่ไหนคนไข้ตายยาก เธอดีมีลีลาการคุยดีมาก สร้างความเพลิดเพลินสร้างความชื่นใจจิตวิทยาก็สูง เมื่อเธอมาแล้ว ก็คุยกันแทนที่จะบอกให้หมอสวนบอกการเจ็บปวดก็ลืม เห็นหน้าหมอก็ถามหมอว่าคุณหมอ ว่าไอ้ไวรัสเนี่ยมันเป็นยังไงนะ ฉันอยากจะทราบ คุณหมอก็บอกว่าคำว่าไวรัสนะครับผมก็ทราบตามตำรา แต่จริงๆแล้วตัวมันเล็กมาก กล้องจุลทรรศน์อย่างดีมองไม่เห็น แล้วก็เลยเข้าใจว่าเท่าที่รู้ต้องมีนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ และนักวิทยาศาสตร์ใหญ่ มีเครื่องจับภาพได้ดีกว่ากล้องจุลทรรศน์ที่ใช้กันอย่างดี เครื่องกล้องจุลทรรศน์อย่างดีที่ใช้กันนะ เขาคงจะดีกว่าจึงสามารถเห็นตัวได้ ถ้าถามว่าหมอไวรัส รูปร่างลักษณะเป็นยังไง เธอก็บอกว่าตามตำรามันมีมากครับ แต่ลักษณะที่เธอบอกก็หนึ่งตัวกลมยาวนิดหน่อยตัวกลมแล้วก็ตัวเป็นเหลี่ยมแล้วก็ตัวมีเกลียว ก็เธอก็บอกสองสามลักษณะแต่บอกความจริงมีมากผมก็จับไม่ได้ มันก็เป็นการบังเอิญไปตรงกับความฝันพอดีฝันเมื่อกี้นี้ เลยบอกหมอว่าเมื่อกี้ฉันฝันไป ฝันว่าเห็นจำได้แค่รูปร่างลักษณะที่คุณหมอบอกเหมือนกัน แต่ความจริงมันมีมากในกุฏิฉันนี่เต็มไปหมดข้างนอกก็เต็มหมด ถามถึงวิธีป้องกัน คุณหมอก็บอกว่าวิธีป้องกัน หรือวิธีทำลาย แต่ว่าคุณหมอจะไม่บอก ก็ไม่ทราบเหมือนกันลืมไปนี่เวลาป่วยเวลานี้มันก็ใกล้จะตี 3แล้ว ถึงวิธีทำลายหมอคงไม่ได้บอกลืมถ้าบอกก็ลืม แต่รวมความก็คุยกันเรื่องไวรัสคุยกันไปคุยมาก็เลยบอกหมอ เมื่อกี้ฉันฝันไป ซึ่งพระท่านบอกว่าวิธีโบราณดีที่สุดนั่นคือฟันไฟหรือเปลวไฟ คุณหมอก็บอกว่าเอ๊ะที่โรงพยาบาลผมไม่รู้จะสุมตรงไหนดี ก็เลยบอกว่าไม่ได้บอกให้หมอไปไล่โดยวิธีนี้ เป็นว่าฉันฝันไปอย่างนั้นแต่รูปร่างลักษณะบังเอิญมันเหมือนกัน ก็คุยกันไปคุยมาเวลาก็มากไปเกือบชั่วโมง คุณหมอก็บอกว่าหลวงพ่อครับ อาการของโรคมันเป็นก่อนมันเป็นแล้วก็อาจจะเป็นใหม่ได้รักษาหายอาจจะเป็นใหม่ได้ เธอก็ทนการมาของเธอ ท่านบอกว่าการจะสวน ความจริงเวลาเสียไปมาก จะสวนดีหรือไม่สวนดี ก็เลยบอกคุณหมอว่าการสวนหรือไม่สวนก็พักกันไปก่อน กิจในการสวนไม่มี ท่านี้พอกลับมาล้างท้องปัสสาวะมันไหลแล้ว ถามหมอว่าตามธรรมดาในปัสสาวะมันออกล้างท้องมันหายไหม เธอก็ยิ้ม ก็บอกว่าก่อนที่หมอจะมา ตอนเวลาประมาณบ่ายโมง ฉันก็นอนภาวนาไป มีความรู้สึกว่าพระท่านมา ท่านบอกว่าไม่ต้องล้างท้องเพราะเท่าที่เป็นนี่อุจจาระมันแข็ง แล้วก็มันเต็มกระเพาะ มันไปดันเอาท่อปัสสาวะตีบ น้ำจึงไม่ไหล เวลานี้ก็ล้างท้องแล้วตามพระท่านแนะนำแล้วก็ปัสสาวะคล่องตัวไม่เรียกว่าไม่ต้องสวนกัน หมอก็บอกว่าดีและคุณหมอก็เลยลากลับ เพราะมีคนไข้คอยอยู่แต่ความจริงถ้าบอกคุณหมอแต่แรก คนไข้ที่คอยอยู่ก็ไม่เสียเวลา อาตมาเป็นพระแก่ที่บรรดาแต่พุทธบริษัท ก็ลืมห่วงใยคนอื่น เวลานั้นร่างกายรู้สึกมันดีขึ้น อาการปวดต่างๆก็คลายตัว เมื่อหมอรอกลากลับไปแล้วก็บอกให้พรนุชคืนคงดี ว่าลองสุมไฟในห้องนี้พระท่านแนะนำไว้ ใช้ถาดใส่น้ำรองเอาเตาถ่านมาตั้งบนถาดบนน้ำ ที่มีน้ำแล้วก็ถ่านใส่ แล้วก็เอากาบมะพร้าวใส่ ให้เป็นควัน ท่านสั่งให้ปิดหน้าต่างประตูให้หมด ปล่อยควันอบอยู่ประมาณสัก1 ชั่วโมงแล้วก็เปิดหน้าต่างประตูดับไฟเสีย แล้วไฟไปเก็บที่อื่นเปิดพัดลม ให้ควันกระจายออก อย่างนี้ท่านบอกกำลังเชื้อโรคแบคทีเรียภายในจะสลายตัว วันรุ่งขึ้นเธอก็ทำตามนั้น อาตมากลับจะรับแขก อาการป่วยเขานี้ดีมากบรรดาท่านพุทธบริษัทเวลานั่งรับแขกคุยบางคนก็สังเกตได้ว่าป่วย บางคนไม่สังเกตก็ไม่ทราบ บางทีกำลังไออยู่แก๊กแก๊กแก๊ก มีบางท่านถามว่าหลวงพ่อสบายดีหรือครับ ก็น่าสลดใจคนเดินไม่ไหวจะเดินขึ้นไปก็ต้องมีคนประคอง แล้วก็เสียงก็ไม่มีกำลังไอแค่ก็ถามว่าสบายดีหรือ ก็เรื่องธรรมดาของคนบรรดาท่านพุทธบริษัท คนที่มีความรู้สึกรอบคอบก็มี ลืมความรอบคอบก็มีเป็นของธรรมดา ถ้าโดยตามธรรมดาแล้วถ้าไออยู่ก็ไม่น่าจะถามว่าสบายดีหรือ ถ้าคนไอสบายชาวบ้านก็อยากไอกันหมดวิธีทำให้ไอมันก็ไม่ยาก แต่ว่าใครก็ไอทีไรเขาหาทางกำจัดกันมานั้น เมื่อเธอทำอย่างนั้นแล้ว ตอนวันรุ่งขึ้นอาตมาก็กลับมาการป่วยครั้งนี้กลับมาทีไรนอนแบบทุกที สงน้ำเสร็จฉันยาเสร็จก็นอนฟุบไปเลย อย่างดีก็จาก5 โมงเย็น พอจะคลายตัวลุกได้2 ทุ่มบ้าง4 ทุ่มบ้าง มันก็ไม่ไหวจริงการเดินก็ต้องประคับประคองขาก็แกว่งหัวก็หนักมันก็มีการมึนงงตาก็ลาย พร่าพราวไปหมด แรงก็ไม่ดี ที่นี่คิดว่าการตายคราวนี้เป็นของดีที่สุดแต่เราก็ไม่มีสิทธิ์ในการฆ่าตัวตาย หลังจากนั้นหลังจากล้างปัสสาวะแล้วขอบรรดาเล่าลัดเวลามันเหลือไม่มาก เล่าลัดไป ว่าการใช้ยา ก็รู้สึกว่ามีการคล่องตัว อาการโรคค่อนข้างเบาเบามาทีละน้อยละน้อย จึงกระทั่งต่อมาก่อนหน้านี้4 วัน นี่วันนี้วันที่15 มิถุนายน 2530 วันที่15วันที่14วันที่13วันที่12หรือว่าวันที่12และวันที่11ก็ไม่ทราบจำไม่ได้ วันนั้นตอนเย็น <coughs> ก่อนอาบน้ำก็มีเสียงบอก สั่งอาหาร วันพรุ่งนี้ฉันข้าวเวลาเพลให้ใช้อาหารแบบนี้นะแต่ความจริงข้าวเม็ดข้าวสวยธรรมดาท่านพุทธบริษัทฉันไม่ได้มานาน มันฉันได้วันสองวันพอฉันได้บ้างเป็นเม็ดข้าวสวยก็ต้องเลิกไปฉันน้ำข้าวต้มบ้าง ฉันเส้นบนเส้นต้มแทนข้าวบ้าง ก็เราชะลอชีวิตดันที่ชาวบ้านเขาไม่ทำกัน วันนั้นท่านมาสั่งฉันข้าวให้ทำอาหารพิเศษ นั่นคือทำน้ำปลา ผสมน้ำปลาก็มีอะไรบ้างไม่ทราบหนึ่งน้ำปลา แล้วก็สองเห็ดดอง แล้วก็สามมะเขือเทศ อะไรบ้างก็ไม่ทราบจำไม่ได้ พอนุชก็จำได้ พอนุชก็จำปีไปแม่ครัวจำได้ เขาทำให้ก็ไปคลุกข้าวกินรู้สึกว่ามันก็มีรสมีชาติ ฉันข้าวไปได้ตามสมควรไม่มากนัก ต่อมาเขาค่อยทวีดีขึ้นท่านก็มาสั่งอาหารทุกวัน เมื่อก่อนนี้ท่านย่าสั่งและต่อมาก็พระสั่ง อาหารเฉพาะวันพรุ่งนี้ตอนเพลฉันอย่างนี้นะ วันนั้นฉันอย่างนี้สั่งเฉพาะอาหาร อาหารที่ท่านสั่งมีประโยชน์ไม่ใช่รสอร่อย แล้วก็ฉันของท่านได้แต่ไปแต่อย่างอื่นมันถอนตัว ก็ต้องฉันอาหารโดยเฉพาะอาการก็คลายขึ้น คลายขึ้นตามลำดับมาวันนี้เป็นวันที่มีแรงจริงๆได้4 วัน ถึงวันนี้นะ เมื่อวานนี้เมื่อวันที่14ตามธรรมดาแล้วเดินหน้ากุฏิก็ไม่ไหว วันที่14นอนลงไป5 โมงเย็น อาบน้ำสัญญาเสร็จก็นอน ถึง6 โมงเย็นใช้ภาษาโบราณก็เลยกันนะไอ้15 นาฬิกาที่ 7 นาฬิกาไม่เอากันละหนีหาใบหวย5 โมงเย็น ถึง6 โมงเย็นมีความรู้สึกว่า มีการขับถ่ายเข้าส้วม ก็เข้าไปส้วมเสร็จถ่ายเสร็จล้างส้วมแล้ว ก็จะกลับเข้ามาที่นอนก็มีเสียงบอกว่า ให้ขึ้นไปชั้น4อาตมานอนชั้น3แล้วถามเสียงว่าจะขึ้นไปไหวหรือ แค่เดินชั้นนี้ฉันก็แย่แล้ว การจะขึ้นจะลงพระก็ต้องประคองจะพระอนันต์เนี่ยห่างตัวไม่ได้ ต้องคอยจับขึ้นมาแม่งมันจะหล่นบันได เดินก็ส่วนจะล้ม พระอื่นๆท่านก็ห่วงแต่ว่าท่านอยู่ไกลพระอนันต์อยู่ด้วย ก็พอนุชก็จะเปียกสองคนก็ช่วยกันติดตามขึ้นไป เพราะเกรงว่าจะล้ม แต่ความจริงถ้าเผลอก็ล้มทันที มีไม้เท้าไม้เท้าก็ต้องยันกันตลอดเวลาขาก็แกว่งหัวก็หนัก ก็เวียนหัวขาก็ไม่มีกำลังขาก็แข็ง มันเดินเดินนิ่มนวลก็ได้ต้องเดินเร็วๆมันยกขึ้นไปเองมันผลักตัวไปเอง ในการป่วยขนาดนี้ ก็ถามเสียงว่าฉันจะขึ้นไหวหรือ เสียงบอกต้องขึ้นไหว ถ้าถามว่าจะไหวได้ยังไง ก็เสียงก็บอกว่าเป็นเสียงผีนะไม่เห็นตัว ขึ้นเถิดฉันจะช่วย ก็ลงความว่าขึ้นบันไดชั้นสี่ไอ้ขานี่ก็เหมือนก็ไม่มียาง หน้าเท้า เหยียดลงไปมันก็รู้สึกแข็งแข็ง เหมือนกับไอ้อะไรยางแข็งแข็งมันก็ไม่ค่อยจะอ่อนตัวก็พยายามขึ้นชั้นสี่ ชั้นสี่หลังคาไม่เต็ม ด้านหน้าไว้เอาไว้เป็นชานด้านหลังเป็นชานต้องตากอากาศ ก็ไปที่ชานลมดีมากรู้สึกมีกำลัง ก็พยายามเดินบนชั้นสี่ประมาณ1 ชั่วโมง การเดินก็คล่องตัวทีละน้อยละน้อยรู้สึกว่ามีกำลังขึ้น หลังจากนั้นทุ่มเศษประมาณทุ่มครึ่งก็ลงมา ชั้นสาม ลงมาก็ยังไม่เข้าห้องไปเดินที่หน้ากุฏิ ชั้นสาม พอเดินอากาศก็ร้อนลมหยุดต้องเข้าไปในห้องหนีความร้อน ก็รวมความว่าวันนั้นรู้สึกมีแรงดีอยากจะทำงานแต่ทำไม่ได้มากหยิบโน่นฉวยนี่นิดหน่อย ไม่มีอะไรหนักแค่หยิบของข้างๆตัวมันรกรุงรัง เท่านี้ก็เวียนศีรษะก็ล้มตัวลงนอน มีป่วยมานานแล้วเพิ่งมีคราวคือคืนวันที่14เป็นคืนแรก ที่นอนรวดเดียวจากระยะ6 ทุ่มตื่น 3:30 แล้วก็เท่านั้นแหละ ไม่หลับอีก เพิ่งนานแล้วเป็นปีมาแล้วนะนอนรวดเดียวขนาดนี้แม้มันนอนชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ต้องตื่น แล้วก็อาการป่วยคราวนี้ดิพอตื่นขึ้นมาประมาณ 3:00 เสร็จก็ยกมือไหว้พระนอนภาวนา คิดว่ามันไม่หลับอีกก็ มีความรู้สึกว่าเห็นพระท่านมา พระอะไรก็ตามนะ เห็นพระท่านมาท่านบอกว่าคุณ จากวันนี้ไปอาการจะเริ่มคลายตัวแต่อย่าประมาทนะ ขึ้นชื่อว่าการเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดา มันจะเริ่มคลายตัวอาการที่คุณเป็นที่แล้วมาคุณสังเกตหรือเปล่า ว่าทวารหนักของคุณมันปิดไม่อยู่แล้ว นี่เป็นความจริงบรรดาท่านพุทธบริษัทนอนขี้ไหลให้เขาล้างเขาซักกันมาตั้งแต่อเมริกาแต่ก่อนหน้าไปอเมริกา มันเหมือนกับเด็กอ่อนจริงๆ ไปขึ้นมาก็อุจจาระมันก็เปื้อนที่นอน ท่านบอกทวารหนักแม่เปิด อาการอย่างนี้เป็นอาการของความตาย แต่ว่าฉันก็ดี ท่านทั้งหลายก็ดียังให้เธอตายไม่ได้ พยายามทำทุกอย่างเพื่อความเป็นอยู่ของเธอ แต่ทั้งนี้ไม่ต้องการให้เธออยู่เฉยๆฉันต้องการงานของฉัน งานของฉันยังมี ในเวลานี้เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ร่างกายจะเริ่มค่อยๆดีขึ้น แต่ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะต้องป่วยป่วยต้องป่วยแก่ต้องแก่เหนื่อยต้องเหนื่อยต้องมีแน่ ขอให้ตั้งอกตั้งใจช่วยกัน คำว่าช่วยกันช่วยเพื่อทำความสุขให้เกิดกับคนสร้างความเข้าใจถูกให้เกิดกับคน แนะนำคำว่าการเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดาทุกขเวทนามีขนาดไหนบอกเขาให้ทราบ แต่ว่ากำลังใจของเธอเป็นยังไงท่านถาม ก็กราบเรียนท่านบอกว่ากำลังใจสบายมากมีความสุข ท่านถามว่าป่วยทำไมจะมีความสุขก็กราบเรียนท่านบอกว่าที่มีความสุขไม่ใช่เพราะป่วย ไม่ใช่มีความสุขเพราะการป่วยกับร่างกายเป็นความสุขที่เกิดขึ้น ที่ร่างกายนี้มันจะพังที่หมดทุกข์กันสักที ไอ้บ้านระยำหลังนี้แค่ร่างกายไม่ต้องการมาอีกแล้วมันมีทุกข์เต็มทุกขเวทนาต้องการไปอยู่บ้านที่มีความสุขจริงๆไม่มีความทุกข์ ท่านก็บอกว่าเธอคิดถูก แต่ยังคิดต่อไปไม่ได้ต้องช่วยกันก่อน และบรรดาท่านพุทธบริษัทก็หยุดกันแค่นี้ดีกว่ากระมัง เวลานี้เสียงนาฬิกาตีเท่าไรบริษัทตรงเต็งตรงเต็งตรงเต็งมันจะใกล้ถึงตี 4แล้วละมั้ง เพราะว่าไอ้โหลโทเลโทเลไปยังไม่ได้กินยาเลยเนี่ย เดี๋ยวต้องกินยาสักหน่อยจะประมาทมากเกินไปอ่ะ ก่อนที่จะจบก็ขบรรดาท่านพุทธบริษัทหลายผู้มีคุณ อาตมากล่าวอย่างนี้จะเที่ยวยกย่องท่านมากเกินไปนะมันยังไม่พอกับความดีของท่านทั้งหลาย ทุกคนช่วยทุกอย่าง ต้องการอะไรมีความขัดข้องอะไรช่วยทุกอย่างไม่เคยขัดข้อง บางคนแม้แต่ยัดเยียดจ้องเจียดต้องสันจริงๆในทรัพย์สินก็พยายามช่วย ความดีอันนี้หาไม่ได้อีกแล้ว ชาติต่อไปถ้าเกิดใหม่จะหาคนดีอย่างนี้ได้หรือไม่ได้ยังไม่แน่ แต่ที่แน่ๆก็เวลานี้ทุกท่านช่วยจริงๆถือว่าเป็นผู้มีคุณอย่างหนัก การป่วยไข้ไม่สบายก็ช่วยกันในการรักษาโรค โทรมาไม่ได้ก็ส่งปัจจัยบางคนก็ถึงกับนั่งรถนั่งเรือมาดูอาการ นี่เราดาทุกท่านความดีของท่านเป็นอย่างนี้แล้วก็มีหลายคน คนประจำ มีหลายจุด ช่วยจริงๆการป่วยก็ช่วยถึงการเงินการทองของใช้อาหารการบริโภค ยามโบเทสงเคราะห์ในความประโยชน์แต่ไม่ยอมบอกชื่อ มาถึงก็ถวายหลวงพ่อนี่ทำพ่อเจ้าข้านี่ถวายเป็นส่วนตัวหลวงพ่อ แต่อีกสองนี่ส่วนตัวหลวงพ่อมันปึกใหญ่ มันเหลือใช้ก็เข้าสงไปเป็นความดีของท่านและบรรดาพุทธบริษัททั้งหลาย เวลาพูดนี่อาจจะบอกเขาจะลอกยากไปหน่อยเพราะลิ้นมันก็แข็ง แต่ว่าอาศัยความดีของบรรดาท่านพุทธบริษัทขอเทิดทูนความดีของท่านไว้ ขอท่านหลายจงทรงความดีของท่านตลอดไปและความดีที่ท่านหลายทำแล้วนี้ จงดลบันดาลให้ท่านหลายมีความสำเร็จทุกอย่างปรารถนาสิ่งใดขอได้สิ่งนั้นทั้งความปรารถนา และทุกคนจงเป็นผู้ชนะความทุกข์ด้วยประการทั้งปวง ในที่สุดนี้ขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังและอ่านหนังสือทุกคนสวัสดี